สิ้นแสงดาวดุเหว่าเร้าร้อง จากสุมทุมลุ่มน้ำแม่กลอง พี่จำจากน้องคนงาม แว่วหูรถไฟ พี่แสนอาลัยสมุทรสงคราม คงละเมอเพ้อพรำคิดถึงคนงามที่อยู่แม่กลอง ราชการทหารเรียกใช้ ลูกน้ำเค็มโอทัพเรือไทย ฝึกเตรียมเอาไว้ทุกกอง พี่ต้องขอลา ลาแล้วแก้วตาลาถิ่นแม่กลอง คงหวนมาหาน้อง คนสวยแม่กลองคอยพี่กลับมา เมื่อสงกรานต์งานวัดบ้านแหลม เคยเที่ยวชมกับโฉมแฉลม เมื่อคืนข้างแรมเมษา ส่งน้ำรวมน้อง ปิดทองพระปฏิมา อธิษฐานรักอยู่คู่ฟ้า หวังเกิดมาร่วมใจ